ครับเดี๋ยววันนี้มีน้ำยาขนมจีนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับน้ำยาขนมจีน
ผู้ใจใจของผมไม่ใส่เสื้อ
นี่ครับขนมจีนมีแคบหมูครับ
ได้ได้เรือมา
แล้วมีกับข้าวกับข้าวของเลี้ยงครับแกงอะไรเบาเบาบ้างนี่ไหม ข้าวอะไร
นี่ แกง
แกงฟักทองไก่ครับ
อันนี้ก็อร่อยน่าจะอร่อย
น้ำยาขนมจีนครับเราทำเองครับ แล้วนี่ผัดคะน้าครับ
กินข้าวแล้วไม่กินไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวน้ำยาขนมจีนเรา ปกติมันต้องใส่น้ำปลาร้าด้วยนะแต่นี่มันมี ทหารก็ไม่กินปลาร้าแล้วก็เลยวันนี้ไม่ใส่ปลาร้า มันจะได้กินด้วยกันได้ เป็นน้ำยาไทยไปเลย ผงชูรส นี่จะใส่ปลาร้านี่
ใช่แล้วครับพี่วุฒินะรสดี
ใส่ไปแล้ว
ฮะ
ใส่ไปแล้ว
พี่วุฒิตอนไหนอ่ะ
ก้อนรสดีข้าวน้อก้อน
โอ้ ก็นัวด้วยบ่ต้องใส่น้ำปลาแล้วกัน
เออต้องชิมมันกัน
ไปครับพี่ครับ
เอาคนๆแล้วก็ชิมมันดู
อืมอย่าเพิ่งนี้ครับมันบอลละลาย
นี่ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนี่โอ้ยแห้งหอมครับแล้ว โอ้ยพริกบ่ตำเลยนะตำบ่เนี่ยพริกอะ
ยังมาตำแบบทหารครับ
โอ้ย มันจะเผ็ด ครับเดี๋ยววันนี้มีน้ำยาขนมจีนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับน้ำยาขนมจีน
ผู้ใจใจของผมไม่ใส่เสื้อ
นี่ครับขนมจีนมีแคบหมูครับ
ได้ได้เรือมา
แล้วมีกับข้าวกับข้าวของเลี้ยงครับแกงอะไรเบาเบาบ้างนี่ไหม ข้าวอะไร
นี่ แกง
แกงฟักทองไก่ครับ
อันนี้ก็อร่อยน่าจะอร่อย
น้ำยาขนมจีนครับเราทำเองครับ แล้วนี่ผัดคะน้าครับ
กินข้าวแล้วไม่กินไม่กินอ่ะ
เอากินเดี๋ยวละกินดินนะ จะพูดเล่นน่ะล้อ ฮะ เอองั้นสี่ร้อยนี่จ่าไม่ทอนแล้วหักค่าขนมจีนเลย
กูจ้าของผม
<laughs> ใจร้ายว่ะ
แล้วเอาอะไร
เอากินกินกิน เดี๋ยวเขา จับขนมจีนใส่จานแป๊บนึง นะครับ ตั้งกล้องแป๊บนึง
แล้วไม่กินขนมจีนอ่ะ
มันไม่กินเส้นครับ
อ้าว
ตั้งไหมตั้ง
ไอพี่มาดิ
มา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 
โมโมโม
วันนี้ไอ้บ่าวเลี้ยง
กินขนมจีนกินข้าว
วันนี้ไอ้บ่าวเลี้ยง
เดี๋ยวไม่ได้ไปเลยจ้าจะทำเรื่อง
ยืนนะเบา
ได้เลยครับ
นี่นี่
รวยแล้ว
นี่ของมึงนี่นั่นของกา
เหมือนกันนี่
ไม่เหมือนอันนี้ยี่ห้าอันนี้ยี่สิบ
เฮ้ย
ตัวยี่สิบ
อันในถ้วยละยี่สิบอันในถุงละยี่สิบห้า
โอ้โหทำไมมันเท่าๆกันพี่
มันก็เท่ากันนั่นแหละอันนั้นมันขายจะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
มันเหลืออันสุดท้ายมันเลยลดให้
จ่าครับเออจ่าครับหมูครับ นี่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 
ไปแกล้งไอ้รอดเรา บาร์บี้บาร์บี้รอป่ะ
อืมลุน
กินทีละนิด
กินทีละนิดเดี๋ยวเบิดก้อนนะ
อืมเสียดายสรุปแล้ว กินหมดถุงแล้วรู้รู้ยังเป็นอะไร
ปลาหมึกครับ
อ๋อ
ปลาหมึกไหมจ่าเขาบอกไหม
โอ้
คนส่งมาก็ไม่อันนี้ตั้งนี้คนส่งมาก็ไม่รู้ร้านเขาไปซื้อ ร้านเขาไปซื้อแล้วก็ส่งมาเลย
แต่กินหมดแล้วไง
แต่ผมรู้ว่าเป็นปลาหมึกแน่นอน
แต่คนให้ส่งมานั้นเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
ผมบอกแล้วมันอยู่แม่น้ำโขง
กินกินไม่เด้อ มันแก้ไขไม่ทันแล้วแหละ
นั่นเลย
ถ้ามีพิษก็ตายไปแล้ว
ไอ้ล็อกไม่เป็นอะไรดีจ่าเสือ
เออ
เราไปตัดไม้ใช้งานคุ้มไหม
ไอ้เราก็กินด้วยเหรอ
ไม่คุ้มครับ
ทำไม
กว่าจะได้กินน้ำครับ
ไม่ไปไปตัดไม้ไม้เยอะไหม
เยอะไหม
อร่อยไหมเพื่อน
อร่อยครับจ้ะ
เยอะครับ
จะมาทำอะไรมา
ผมไม่ใจรู้ไม่ใจเข้าใจดีนี่ถ้าเรามามาไปมันทำอะไร
ไม้ไผ่มาทำอะไรวะ
ไม่รู้
ลงรถ
ทำหลังคาไง
ผมว่าก็
ทำหลังคา
อืม
ผมว่าก็น่าจะเอามากั้นขวาด้วยนะ
อืม ไม่แน่
อืมกั้นขวาแล้วเราจะขึ้นรถยังไงเราเออบ้าไปแล้ว
ไม่พูดเล่นมึง ของมันตั้งแปดสิบ
อืมเลือกว่ะ
เลือก
นั่นแหละเตียงเบา เตียง
ผมมีห้องแล้ว ผมจะปักตูด้านนี้ผมจะปิด แล้วผมจะทำปักตูด้าน
ทำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าก็จะปิดทางเข้าเหมือนกันเนี่ย
ยำนี่
ไม่อ่องอ่องอ่องคืออะผมจะยึดแล้ว
หืม
เพราะว่ามันยาวปวดแล้ว
เออเดี๋ยวห้องไอ้กี่ก็ได้
จะมีอยู่ ตอนนี้ก็จะมีอยู่
ตอนนี้มาอยู่ก่อนแต่ว่า
อะไรบ้างไม่เปิดอ่ะ
ไม่ครับ ผมรักจ่าผมอยู่กับจ่า
อยู่ทำไมวะฮะ
คนนี้รักชาติ
ผมร้อยก็ยุบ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 กองร้อยอยู่นี่ ผมถึงจะ
แล้วมึงกินกับอะไรเหรอ ผัดคะน้ามาดิ
ไม่ดูเหมือนในรอบมันไม่อยากข้าวไอ้รอบ
โอ้กับข้าวเยอะแยะดูมันกินดิ
แล้วมันมันมันจบไว้ร่างครับเดี๋ยวแฟนมันว่ามันอยู่ดู ผมมันด้วย
เป็นคนไหนเราไอ้รอบนี่
โอ้ โลกมันมีหลายคนครับ
เจ๊งเหรอดูหน้าตาดิว่าแฟนหลายคนดูดูหน้าตาดิ
อืม เอ เอฟ เหมือนพี่
อืม
ชูซิกแพคดิ
ไปเจอในเมืองสาวๆคริสเลยจ้ะ กางเกงลืมรูดซิป
โยน
อ้าวย
ยับไปอีกอ่ะ
ถ้าติดน้องวินกับ
แต่กล้าติด
ก้ายาว
นี่อัง
สีก้ายาวเนี่ย
เห็นไหม
น่าโอ้ อืม
วันนี้ไม่ได้กิน ซี่โครงหมูเลย
อืมแค่นี้ก็กินให้หมดเถอะ
มาผัดกันนะ
เอาเลยวินเอ้ยเบาไอ้วินยิงง่ายเลย
พาไปตั้งแต่กี่โมงอะ
รอดู
มันกินขนมจีนอ่ะแป๊บเดียวมันก็หิวอีกแล้วแหละ
หมู หมูนอนตีสี่
ใช่ไหม มันกินได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็หิว
ผมก็นอนตีสี่พอว่าตี
มาก่อน
อ้าครึ่งจ่าหยัดมาปลุก
ปกติห้าเลย
อ่ะอยู่
จับภาพบรรยากาศข้างนอก
โอ้ยแซ่บ
โดนเข้าแล้วครับสารชายแดน
ลองบอกไปสูตรวันนี้ ลอง
เราไม่กินขนมจีนเลยว่ะน้อยใจว่ะจ้ะ
เรากินไป
มันมันมันไม่กินเส้นกับผมครับจ่า
ไม่ใจมู่เนี่ยเราไปรับเอง
ฮะ
มันไม่กินเส้นครับ
มันไม่กินเส้น
ครับ
นี่แหละคนไม่มีเส้นมีสายเป็นอย่างนั้นเนี่ย
แล้วมันเส้นใหญ่ครับ
ไอเฟนกินข้าวกี่ครั้งแล้ววันนี้
หลายครั้งเลยจ้ะสามครั้ง
ถามว่ากี่ครั้ง
เข้าจานที่สามสามครั้งพอดี
อืม อืม
แต่นั่นแหละไปรวม จบ
ฮะ
มันใส่เต็มยศนะเข้าเวรวันนี้
เอาไป ไปรวมเลย
ไม่รู้มันใส่ชุดเองไหม
กินไม่ตรงเวลา
น่าจะไม่ไม่ไม่ก็ผมใจไป
เบาอีกนะ
เดี๋ยวจ่าผมกำลังนึกอยู่ว่าอิ่มยัง
เอาให้หมดเอาให้หมด
ยังไม่อิ่ม
จะได้เคลียร์ทิ้งทีเดียวเลยไม่ต้องเป็นภาระ
ไม่ขนมจีน
ข้าวเวียนเหรอ
มันย่อยเร็ว
เอา
ไทยราชจ้ะ
เอา จะไปรับปลาข้าวเวียนเลยว่า
ไอ้มา
แล้วตกลงกันตามคน
เลยมาก้าวมาเดี๋ยว ฮะ
แล้วมันไปช่วยจ่าต
ล้อี กินเนี่ยล้อ
เออตามถึงก่อน
นั่งมองอยู่
มันเป็นล่ะใช่ไหม
ไม่ ตอนแรกดู ตาตีอ่ะ ใช้ให้มาเรียกเอง บอกฟิล์มมามาทำกับข้าวช่วยจ้าว่ะ
ดูอันนี้มันเร่งแบบว่า
สับๆด้วยครับ
ไหนเกยไว้ลูกมึงกินเกยหมดเร็ว
อืม โอเคเดี๋ยวขอจบการถ่ายทำไว้นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับชีวิตทหารชายแดนครับ
อืมอร่อย
โอเคนะครับขอบคุณครับ